ใกล้ไม่ได้ เอ้าทำไมไปจ่ายอย่างนั้นล่ะทำไมไม่ไปจ่ายตรงๆวะ
สวย อืม
ผมชิงวิ่งก่อนเลย
โอ้โห
เอ้ย
เอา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  อะไรครับเนี่ย
เสียโดน คนจ่ายไม่ไป
ก็สวัสดีวัยรุ่น FIFA Online สี่ทุกคนอยู่ผมจอนครับ วันนี้กลับมารีวิวนักเตะกันอีกแล้วครับ ในคลาสของ 23Heros รูดี้ โฟลเลอร์นะครับ ตำนานกองหน้าตัวจบของทีมชาติเยอรมันนะครับ คนนี้นี่ได้แชมป์โลกด้วยนะ เออ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้ก็มีทรงผมที่เป็นเอกลักษณ์ครับนะ ผมหยิกยาวนะครับ หน้าติดหนวดคล้ายๆกับเอียนรัตนะ แต่ว่าเป็นคนเยอรมันนะครับคนนี้ เอาละพามาดูในเกมกันหน่อยแล้วกันนะครับ ก็ในไฮไลท์จะเป็นบวกสามนะที่ผมเพิ่งตีติดนะบวกสี่ก็ stat ก็จะอยู่ประมาณนี้นะ ตอนที่เอาไปเล่นเยอะๆนะครับ ก็เป็นกองหน้าสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ น้ำหนัก เจ็ดสิบเจ็ด รูปร่างปกติถนัดขวา ห้า ซ้าย สี่ นะ เอฟ พี ยี่สิบหก นะครับ ระดับไอคอนเลยทีเดียวฮะตัวนี้ skill move ครับ สี่ ดาวนะฮะ แล้วก็นิสัยของเขาจะเป็นตัวที่โหม่งบอลดีนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ขี้พุ่งล้ม แต่เท่าที่ใช้มาก็ไม่ค่อยเห็นล้มเท่าไหร่นะ เออ ค่อนข้างแข็งเลยครับตัวนี้ ความเร็วอาจจะไม่ได้เยอะมากครับ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะ แต่ speed ต้นดีครับ หนึ่งร้อยสิบแปด จบสกอร์ดีมากครับ พลังการยิงก็ถือว่าดีพอสมควรครับ หนึ่งร้อยสิบเก้า ตีนหนักเอาเรื่องครับ ค่ายิงตำแหน่งก็ถือว่าดีมากนะ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด โดดเด่นขึ้นมาเลยนะครับ ค่ายิงโค้งก็ไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ เลี้ยงบงเลี้ยงบอลไม่ได้เด่นอะไรมากครับ ควบคุมบอลก็ใช้ได้ครับ คล่องตัวพอประมาณนะ สมดุลก็ไม่ได้เยอะนะครับ ปฏิกิริยานี่โดดเด่นมากนะครับ จังหวะขยับตัวจังหวะอะไรดีมากเลยนะฮะ แล้วก็มงบอลเด่นมากนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เลยทีเดียวครับ แถมมีความแข็งแกร่งถึง หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับผม ก็เห็นได้ชัดว่าเป็นตัวที่น่าจะมงบอลดีนะครับ เป็นสไตล์แบบกองหน้าตัวจบนะฮะ ราคาบวกหนึ่งในปัจจุบันตอนนี้ก็ แปดพันสองร้อยห้าสิบ ล้านโดยประมาณนะครับ ส่วนที่ว่าจะซื้อไปเล่นกับทีมไหนนั้นก็ดูฮะ เลเวอร์คูเซ่น มาร์เซย์ โรม่า เบรเมน แต่ละทีมก็อินดี้พอสมควรนะครับ ส่วนมากก็น่าจะเอาไปยืนเป็นหน้าเป้า full เยอรมันละมั้งเนี่ย เอาละยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์ของรูดี้ โฟลเลอร์นะครับ ไปฮีโร่นะ ก็เท่าที่ผมไปหาประวัติมานะครับ เขาคือหนึ่งในนักฟุตบอลที่ดีที่สุดของเยอรมันคนหนึ่งเลยนะฮะ แล้วก็เป็นนักเตะที่พาเยอรมันนะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะฮะ ในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับ ถึง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นี่คือช่วงแบบ peak ของเขานะครับผม ซึ่งก่อนที่รูดี้ โฟลเลอร์นะครับจะโด่งดังหรือว่ามีชื่อเสียงนะครับ เขาเริ่มต้นอาชีพการค้าแข้งนะกับคิกเกอร์ออฟเฟนบักนะครับ โดยวัยเพียง สิบเจ็ด ปีเท่านั้นนะครับ ก่อนที่จะย้ายไปร่วมกับทีม หนึ่งแปดหกศูนย์ มิวนิกนะครับ อยู่ สอง ฤดูกาลนะครับ ก็แจ้งเกิดนะ ทำให้สโมสรแวร์เดอร์เบรเมนนะครับ ก็ดึงตัวเขาไปร่วมทีม ซึ่งช่วงระยะเวลาที่เขาอยู่แวร์เดอร์เบรเมนนะครับ ห้า ฤดูกาลเนี่ยยิงกระจายเลยครับ เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ peak ที่สุดของชีวิตเขาเลยทีเดียวนะฮะ เขาลงเล่นให้กับแวร์เดอร์เบรเมนนะครับ ในทุกรายการนะฮะ ไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นัด และยิงไปได้ถึง หนึ่งร้ ร้อยสิบเก้า ประตูฮะ แต่ถ้าถามว่าได้แชมป์บ้างไหมล่ะ ไม่ได้นะครับ ในช่วงที่เขาอยู่แวร์เดอร์เบรเมน แต่ว่าได้รางวัลส่วนตัวเป็นดาวซัลโวบุนเดสลีกาอะไรพวกนี้แทนนะครับผม ซึ่งนั่นมันก็เป็นเหมือนรางวัลการันตีนะฮะว่าคนนี้เป็นกองหน้าที่เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยและในเวลาต่อมานะฮะด้วยพรสวรรค์หรือความสามารถของเขาเนี่ยก็ทำให้โรม่าครับทีมชื่อดังในอิตาลีเนี่ยดึงตัวเขาไปร่วมทีมนะครับซึ่งการมาของโฟลเลอร์นะฮะที่โรม่านั้นทำให้เขาประสบความสำเร็จได้ในระดับหนึ่งนะฮะโดยการคว้าแชมป์บอลถ้วยของอิตาลีได้ในฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง แล้วก็เป็นรองแชมป์ยูฟ่าคัพนะในฤดูกาลเดียวกันนะครับไปแพ้อินเตอร์มิลานนะครับในรอบชิงนะฮะสำหรับรูดี้โฟลเลอร์นะครับอยู่ที่โรม่านะครับห้าฤดูกาลนะลงเล่นไป หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นัดยิงไป หกสิบแปด ประตู อันนี้จากทุกรายการนะ จากนั้นก็ย้ายไปมาร์เซย์ครับในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับ หลังจากที่คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ กับทีมชาติเยอรมันนะฮะ ในช่วงระยะเวลาที่อยู่มาร์เซย์นะครับ สองฤดูกาลเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ยิงเยอะอะไรมากมายครับ แต่ก็คว้าถ้วยสำคัญมาได้ นั่นก็คือถ้วยใบใหญ่ที่สุดอย่างยูโรเปียนคัพหรือว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปัจจุบันนะครับ แล้วก็ที่จริงเนี่ยต้องมีแชมป์ลีกของฝรั่งเศสด้วยนะครับหนึ่งสมัยตั้งแต่เขาย้ายไปนะครับ แต่ว่าดันเกิดเรื่องอื้อฉาวเกิดขึ้นนะครับ เจ้าของทีมมาร์เซย์ในตอนนั้นเนี่ยได้มีการจ้างนะครับล้มบอลนะเกิดขึ้นนะในเกมลีกนะครับก็ทำให้แชมป์ลีกที่ได้ของมาร์เซย์ในปีนั้นเนี่ยหนึ่งเก้าเก้าสองถึงหนึ่งเก้าเก้าสามเนี่ยโดนริบไปนะครับ แล้วก็น่าจะโดนปรับตกชั้นด้วยละมั้งนะ อยู่กับมาร์เซย์ได้สองฤดูกาลนะครับผมก็ย้ายกลับเยอรมันนะครับไปค้าแข่งกับไบเออร์เลเวอร์คูเซนนะครับในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ เล่นอยู่สองฤดูกาลครับก่อนที่จะแขวนสตั๊ดในปี หนึ่งเก้าเก้าหก ปิดฉากชีวิตการค้าแข่งที่สวยหรูเลยทีเดียวนะครับแหมนะฮะได้ทั้งแชมป์โกปาอิตาเลียกับโรม่านะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับมาร์เซย์แชมป์โลกปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เป็นรองแชมป์โลกปี แปดหก บวกกับรองแชมป์ยูโรปี เก้าสองเรียกได้ว่าในสมัยเป็นนักเตะของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะสำหรับรูดี้ โฟลเลอร์แถมตอนเป็นผู้จัดการทีมยังเคยพาทีมชาติเยอรมันเป็นถึงรองแชมป์โลกปี สองพันสอง อีกด้วยครับสำหรับสไตล์ของรูดี้ โฟลเลอร์นะครับเขาเป็นกองหน้าที่มีความเจ้าเล่ห์นะครับฉลาดและก็มีความเฉียบคม มีทักษะในเรื่องของการเลี้ยงบอลที่ดีในระดับหนึ่งครับแล้วก็การขยับตัวหาพื้นที่ว่างในกรอบเนี่ยเก่งมากๆนะครับพร้อมกับทักษะที่โดดเด่นของเขาอีกอย่างหนึ่งคือการเล่นลูกกลางอากาศที่โคตรเฉียบนะครับผมก็ถ้าจะบอกว่ารูดี้ โฟลเลอร์เป็นกองหน้าเบอร์ต้นๆของเยอรมันยุคนั้นเนี่ย แปดศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ยก็ไม่ได้เกินจริงเลยนะครับส่วนรูดี้ โฟลเลอร์ใน FIFA Online สี่นะครับกับคลาส ยี่สิบสาม เอช อาร์ นะครับหรือว่าฮีโร่เนี่ยผมรู้สึกว่าเล่นดีขึ้นนะเออเพราะว่าคลาสก่อนหน้านี้อย่าง บี ดับเบิลยู ซี ออกมาแล้วผมรู้สึกปีนั้นอะเล่นไม่ได้เลยครับเป็นกองหน้าที่ดูเล่นยากมากแต่พอมาปีนี้เออมันดีขึ้นแล้วมันพอเล่นได้นะ เอ ไอ ดูฉลาดนะครับคล้ายๆเลวันดอฟสกี้นะครับที่ไม่ได้เร็วมากแต่ขยับตัวหาพื้นที่ว่างได้ดีคือขยับตัวแล้วแบบแทงง่ายจ่ายง่ายนะครับมันดูแบบว่า มันดูไม่ทื่อไม่โง่อ่ะเออนะครับและจังหวะนี้ครับแทงมาแล้วก็ first touch หนึ่งทีครับความเร็วไม่ได้เยอะมากครับก็วิ่งมาเรื่อยๆแล้วก็ยิงเสาแรกไปเลยนะครับลูกนี้ก็อาจจะยิงดูไม่ได้หนักมากครับแต่ก็ค่อนข้างคมเลยทีเดียว และจังหวะนี้ครับป็อกบาครับฝากมาที่เปอร์ตีครับมาให้โฟลเลอร์ครับและชิงให้กับเนม่าครับเนม่าไม่รอช้าก็ไปแล้วครับแล้วก็หักกลับเข้ามาเปิดโหม่งออนไลน์ครับโอ้โหจังหวะนี้สวยมากการขยับหาพื้นที่ของโฟลเลอร์นะครับทำได้ดีมากเลยนะเมื่อกี้แล้วมาดูครับทางซ้ายครับริมเส้นเนม่ามาอีกแล้วครับแล้วเหมือนจะเปิดแบบสูตรเดิมครับหักเข้ามาเปิดนะแล้วโฟลเลอร์นี่ก็ แหมมันเซียนมงอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าจะสูงเพียงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับแต่คือมงเก่งมากนะฮะ แล้วก็ฉายาของเขานะครับในเมืองไทยเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นฉายาไอเป็ดน้อยนะหรือว่าเจ้าเป็ดน้อยผมก็ไม่รู้นะว่าเจ้าเป็ดน้อยนี่ทำไมถึงเป็นเจ้าเป็ดน้อยวะ <laughs> คือฉายาของแฟนบอลโรม่านะสมัยที่เขาค้าแข้งที่อิตาลีเนี่ยเขาเรียกรูดี้ โฟลเลอร์ว่า The Flying German นะคล้ายๆกับ The Flying Dutchman ของนักเตะพวกเนเธอร์แลนด์นะฮะแต่คนนี้เป็นเยอรมันไงก็เลยเป็น German น่าจะมาจากทักษะเรื่องการเล่นลูกกลางอากาศแหละครับน่าจะเก่งนะมงเก่งอะไรพวกนี้แหละมั้งเขาก็เลยตั้งฉายาให้นะครับ The Flying German ไปเลย ก็ค่อนข้างเท่นะถ้าเทียบกับของไทยที่เรียกว่าเจ้าเป็ดน้อยเนี่ยใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกผมทีนะครับผมนี่ก็ไม่รู้นะว่าทำไมถึงเป็นเจ้าเป็ดน้อยสำหรับรูดี้ โฟลเลอร์นะเผื่อมีแบบแฟนบอลรุ่นเก่านะครับหรือว่าใครที่มีโอกาสได้ไปรู้เรื่องฉายานี้นะของรูดี้ โฟลเลอร์นี่ก็ช่วยบอกบุญกันทีนะครับผมและจังหวะนี้ครับปาดเข้ามา tap แบบง่ายๆสบายๆเลยครับอย่างที่บอกครับตัวนี้มันเป็นกองหน้าตัวจบนะฮะการที่ไปเล่นเยอะจังหวะไปพลิกไปพลิกมาเยอะๆเนี่ยมันไม่ได้ครับถึงแม้ว่าค่า stat ความคล่องเขาจะดูแบบไม่แย่นะแต่จริงๆมันก็ ออกแนวแบบหนักๆนิดนึงอ่ะ <laughs> มันไม่ได้คล่องมากนะครับตัวนี้เน้นแบบวิ่งช่องนะครับรอจบอะไรพวกนี้นะจะถนัดที่สุดเลยทีเดียวนะครับพอจบสกอร์ค่อนข้างนิ่งเลยนะครับแล้วจังหวะนี้นอกกรอบนะโอ้โหปั่นโค้งๆนานๆทีจะเข้าครับสำหรับลูกนอกกรอบนะผมก็ยิงไปหลายลูกอยู่นะครับมันก็เหมือนไม่ใช่สไตล์ของเขาเท่าไหร่นะแต่ก็พอยิงได้ครับบางจังหวะ และนี่ครับถนัดเลยฮะจังหวะจบในกรอบเนี่ย แล้วดูครับจังหวะนี้ครับบล็อกบาร์ครับไปแล้วครับโฟลเลอร์ขยับตัวโอ้โหมันขยับให้จ่ายง่ายมากครับและช่องเบลเลอร์เลยครับเมื่อกี้ ก็ต้องบอกว่าเป็นความผิดพลาดของฝั่งตรงข้ามด้วยละมั้งนะฮะ และจังหวะนี้ก็ลองปั่นอีกสักรอบครับนี้โดนปัดนะถ้าเกิดว่าไม่มีโกนี่ก็น่าจะเข้าไปแล้ว แหมพูดแปลกนะฮะ <laughs> และจังหวะนี้โดอันครับแทงสวยครับช่องนี้ก็ยิงสวนโกเข้าไปเลย เรียกได้ว่าการ on goal ก็ ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งลูกยิงของโฟลเลอร์ได้ครับ และอัมราบัตครับมาที่เซเมโดครับ first touch หนึ่งดีครับมองครับในกรอบมีคนขยับเปิดให้มงโคตรแม่นครับคานนะฮะแล้วซ้ำไปหนึ่งทีครับเพื่อการันตีว่ากูนี่ของจริงนะเรื่องการมงนะฮะ จริงๆควรจะเข้าแต่ลูกแรกแหละ เออควรจะเข้าตั้งแต่ลูกแรกแล้วนะครับแต่จังหวะซ้ำนี่ก็ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับ และนี่ครับปาดเลียดเลียดมานี่ก็ได้ครับสบายสบาย เอาละมาสรุปท้ายคลิปกันนิดหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการกองหน้าที่เป็นสไตล์แบบคลาสสิกนะไม่ได้เร็วปูดปาร์ตมากนะเหมือนไคฮาแวตเหมือนอะไรอะแวนเนอร์อะไรพวกนี้นะครับเป็นสไตล์คลาสสิกเน้นจบในกรอบวิ่งช่องฉลาดฉลาดหน่อยนะครับไม่ได้เร็วมากแต่ว่าเก็บบอลได้มีความแข็งนะครับโหม่งบอลได้นะจบในกรอบยิงจังหวะเดียวเก่งๆ โฟเลอร์ก็น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ ที่อาจจะตอบโจทย์นะครับแล้วก็เรื่อง movement ของเขานี่ก็ไม่ได้ดูเล่นยากมากด้วยนะเริ่มต้น skill move ให้มาถึงสี่ดาวเลยทีเดียวถ้าเกิดว่าคุณตีบวกห้าเนี่ยมันก็ห้าดาวฟิลๆเลยนะเออกับนักเตะสไตล์คลาสสิกแบบนี้นะครับมันก็ดูแปลกตาดีแล้วก็โมเดล character ของเขาค่อนข้างโดดเด่นด้วยนะหน้าติดหนวดนะครับทรงผมยาวนะครับอาจจะตอบโจทย์ใครหลายคนที่ชอบแบบสไตล์นักเตะเก่าๆดูขลังๆดูแบบว่า เท่ๆนะครับผมเออก็ลองดูแล้วกันนะฮะแล้วก็ในส่วนของคะแนนความชอบนะครับผมให้รูดี้ โฟลเลอร์ที่แปดเต็มสิบแล้วกันนะครับผมให้เพราะว่า ทรงผมแล้วก็หนวดของเขาเลยนะครับคือมันดูเท่มันดูแบบขลังดีนะคลาสสิกนะครับชอบมากแล้วก็ใช้งานได้จริงด้วยนะครับอาจจะไม่ได้เก่งมากแบบแบกทีมแต่ว่าโดยรวมคือมันใช้ได้นะครับเออมันโอเคนะฮะสำหรับนักเตะใหม่นะที่เพิ่งเข้ามานะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะช่วยอะไรหรือเปล่าซึ่ง <laughs> ซึ่งเอาจริงๆวัตถุดิบเรามันก็พอแค่สองหลอดนะเออไอ้ติงติงนี่ผมว่าแทบจะไม่ช่วยเลยมั้ง แต่ก็ไม่แน่นะ คนดวงดีขายขี้ก็รวยนะครับผม ตีกี่หลอดมันก็ติดถ้าเกิดว่ามันจะติด รูดี้ โฟลเลอร์ ตำนานเยอรมันพยักหน้าหนึ่งทีละขออีกหนึ่งที ขออีกแค่หนึ่งทีพยักหน้าแล้วไป สองติงติงบวกห้ารูดี้อุด มันคงจะยากไปหน่อย
มันเหลือสองเลยครับ
เหลือสองเลยครับสองหลอดเหลือสองเลยฮะตอนนี้ โอเคก็จบการ